ตอนนี้เรา สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ปลาดุกยักษ์
เขาลองแหย่นิ้วดิมาดู
นิ้วขาด
ก็ลองแหย่
โอ้อันนี้น่าจะเป็นปลาปลาหมอ มันไม่มีชื่อบอก
นี่นั่นมันตัวอะไรวะ
เฮ้ยปลาตะเพียน
ไม่มีสภาพน้ำตรงนี้ด้วยเนี่ย
ไหนสภาพน้ำ อ๋อ ของจริงหรือของปลอมเหมือน
ไม่เอ็งดูดิสภาพน้ำ
สภาพน้ำแม่งแข็งแล้วตายหลายวันแล้ว แข็งแล้ว
ตายแล้วบอก
สภาพน้ำอะไร
ดูมันไอ้พวกนี้มันพากันจ้องเลยสงสัยจะหาเรื่องทำศพหรือว่า
แข็ง อยากอยากใส่เดียว ปลานิลปลานิล
คืนนี้อยากกินเมนูอะไร
เอารัดพริก ย่างอบเกลือ จุกรู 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 เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้น กระเบนกระเบน อู้ โคตรเจ็บเรืองแสงด้วย จุกรู จุ๋มปลากระเบน โพกาดอท กระเบนโพกาดอท ปลากระเบน โมโตโร่ อู้ ลายเหมือนงูเลย นี่มันปลากระเบน โพกาดอท
สักพักหนาว